สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย ถามลูกค้าแล้วกันง่ายๆลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
กัญญา
คุณกัญญามาจากที่ไหน
เอา คลองสามซื่อตรง ใกล้ดินเวิร์น ติดกับดินเวิร์น
อยู่อยู่คลองสาม ดรีมเวิลด์
จ้ะ
วันนี้จะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรให้ระหว่างทรงแม่ค้าตลาดกับทรงคุณนายเนี่ย
ทรง ทรงคุณนาย
โอ้โหทรงคุณนายเลยเหรอ
เอาสวยๆเอาตาม
เอาสวยๆอีก
ใช่
โอเค
ตั้งใจมาเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูดูผ่าน YouTube หรือ Facebook มา
เฟซบุ๊ก
Facebook ไอ้ที่ช่างใหญ่ตัดคลิปสั้นๆให้ดูนะ แล้วบ่นกับเขาไหมเนี่ยว่าช่างใหญ่ให้ดูน้อย
ไม่บอก
เดี๋ยวจะบอกวิธีการดูคลิป Facebook นะพอดี ช่างใหญ่ตัดเป็น อี พี นะคลิปละสี่เจ็ดนาทีนะ นะครับก็เลื่อนถอยหลังแค่นั้นเองมีอะไร นะบางคนก็บ่นว่าให้ดูน้อยจังครับไม่ค่อยเข้าใจกัน มันก็เลยหาไม่เจอกันเลย เดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดผมทรงเสยนะเสยทุยให้ ตอนนี้ผมลกมากเลยนะ <laughs> ไม่มีทรงเลย
มันมันมัน
ทุยห้อยไม่มีทุยด้วยปัญญาหมดแล้ว
มันไม่มัน มันเบื่อแล้วมันไม่หาช่างเก่ามันเบื่อ
ลก เหรอ
จะมาหาช่างใหม่
เหรอไม่กลัวช่างเก่าน้อยใจหรือไงเนี่ย
อืม
ฮะ
อืมเปลี่ยนมั่งตั้งแต่ชีวิต ที่ทำผมมาเปลี่ยนไม่เคยเปลี่ยนช่าง
เหรอ เหรอ
ใช่
นี่นี่นี่ช่างใหญ่แสดงว่าโชคดีใช่ไหม
ใช่ในช่างที่สอง
โอเค
แต่นี้จะทำประจำ
โอเคยังไม่ตัดผมมาเลยเนี่ยจะทำประจำมาแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหเอารีบตัดเลยครับนะครับก็แบ่งผมสองชั้นนะ แบ่งผมสองชั้นนะครับแล้วก็ ยกขึ้นแล้วก็ตัด ยกขึ้น ถามว่าตัดทรงทวิกกี้ได้ไหมได้แต่มันดูแล้ว ทรงทวิกกี้มันยังรกๆอยู่ เพราะผมลูกค้าเนี่ย เยอะหนา จัดทรงเสยเหมาะที่สุด ดูแลง่าย ไม่ยุ่งยาก นะ ตัดอ้อมหูไปเลย แล้วก็ยกขึ้น ตัด ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ท้ายทอย มันหนาก็ตัดไล่ขึ้นไปถึงไหนถึงกลางใบหู ตัด ลากไส้เนี่ยไล่ขึ้นไปเลย ตัดขึ้นไป เป็นทรงเสยทุยกลางนะอันนี้ ตัดให้มันสั้นเลยเนี่ย ลากใส่เนี่ย ตัดเลย ลากขึ้นไป ตัด ยิงข้างเลย บีป้ายเลย ขีดไป ไปป้าย ยกขึ้นเลยแล้วตัด หวีลงไป แล้วก็ตัด ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ตัด ตัดไปถึงหางคิ้วเลยเนี่ย ด้านข้างกับพับหูลงนะ ตัดอ้อมหู หวีผมมา หวีผมมาหาหูแล้วก็พับ โยกใบหูไปข้างหลังนะแล้วก็ตัดเรียมๆออก อ่ะ เอาหวีดันขึ้นแล้วก็ไถ หวีดันขึ้น หวีดันขึ้นแล้วไถ ด้านข้างเลยยกแล้วไถทิ้งก็ได้ ทับหูป่ะไถ ขนอ่อนไถทิ้ง ส่วนเรื่องเนื้องอกอะไรพวกเนี้ย ต้องไปหาหมอนะตัดทิ้งผ่าตัดออก ช่างใหญ่ไม่ทำให้อะไรให้หรอก ไม่ใช่ไม่ใช่งานของช่างใหญ่นะ มันเป็นเรื่องของหมอ มันอันตราย เห็นไหม ข้างหลังก็ ตัดสไลด์หมดเลยเนี่ย ยกขึ้นแล้วตัดเลย อืมเทคนิค over sit comb cut นะตัดไปถึงแค่กลางใบหูแล้วเลี้ยวออกเลยนะ ยกขึ้นแล้วตัด หวีลงมาตัด คีบแล้วตัด คีบแล้วตัด คีบลงมาแล้วตัด หวีลงมาเนี่ยตัดเลย ระหว่างรองทรงผู้หญิงกับทรงเสยเนี่ยมันคล้ายๆกันนะ แต่ว่าเราตัดด้วยกรรไกรมันจะมันจะนุ่มกว่าซอฟต์กว่า หวานกว่า กินน้ำหน่อย ผมแห้ง เลย สามนิ้วตัดทิ้ง เลยสามนิ้วตัดทิ้ง ดึงผมมาข้างหน้า แล้วก็ตัด เลยสามนิ้วตัดทิ้งเลย ยกแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด เลยสามนิ้วตัดทิ้ง แสกประมาณนี้นะ หรือจะไม่มีแสกหรือจะเป๊ะๆเอาเอาสักอย่าง
ไม่แสกก็ได้แสกก็ได้สวยมาก
ไม่ต้องแสกนะเสยๆมาเลย
อ่าอ่าอ่า
ครับ ยืดลงมาแล้วคีบตัด หรือมาเราคีบตัด ใช้ทอยถ้ามันหนาฟันปลานิดนึง ทรงเนี้ยเหมาะกับลูกค้าเพราะว่าอะไร จะได้เบาหัวโล่ง ไม่รก สับสับสับ ให้บาง ไปปลายนิดเดียว ผมใส่ โฟมใส่สเปรย์ได้ปกตินะ วันนี้จะเอาวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ หรือจะคุณนายหรือจะไม่ค้าตลาดการจัดทรงวันนี้
เอาผู้ใหญ่
เอาผู้ใหญ่นะโอเค ยกขึ้นแล้วตัด ไล่สีให้มันกลืนๆกัน
ผมมันรุ่นได้แต่หน้ามันรุ่นไม่ได้
<laughs> ผมมันวัยรุ่นได้ใช่ไหม แต่หน้าวัยรุ่นไม่ได้
หน้ามันรุ่นไม่ได้ จริงไหมล่ะ
<laughs> ใช่ครับ พูดอีกก็ถูกอีก พี่น้อง ผมจะให้ดู ความทุยของด้านหลัง ความสั้นพอดีไหม
โอเค
อย่างนี้ดูแลง่าย
ดีเลยไม่
ไม่ใด
ไม่ได้บ่อย
ไม่ใดก็เป็นทรง
หวีเสยเสยเสย
ใช่ครับ
เสยเสยเสย
ใส่โฟม ใส่โฟม
ข้างนี้ข้างนี้
ครับครับ อ่ะ ย้อนนิดนึงนะ หน้าผากจะได้ไม่กว้าง ย้อยหน่อย
เออสวัสดีค่ะ หนูหนู แม่อาจารย์โทรกลับได้ไหมคะ เออสักประมาณ
ก็ใช้แว็กจัดทรง ฉีดสเปรย์แค่นั้นแหละ ดัน ข้างหน้าก็ดึงๆลงมาหน่อย ให้มันย้อยๆหน่อยนะครับยุ่งๆย้อยๆยุ่งๆนะครับแว็กจับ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  เพื่อไม่ให้มัน บางเช็ดยังไงก็ได้ให้ดูหนาขึ้นอ่ะ มันเป็นงานของเรานะ หลับตาลูกค้าหลับตาไว้ จัดทรง อย่าให้มันแยกให้มัน ให้อย่าให้มันมีช่องว่างอย่าให้มันเห็นหนังศีรษะ นะกระจายกระจาย กระจายกระจายออกนะ ด้านหลังครับหลังจากเซตเสร็จแล้ว เห็นความทุยไหม นู่นนะเลยไปถึงคลองสามวาเลย เห็นดูข้างหลังดูข้างหลัง โอเคนะ รู้สึกเป็นไงบ้างตัดเสร็จแล้ว
สวย
เลยนะ
สวยค่ะ
สั้นๆสวยัค่ะ
ส้นๆสวยค่ะ
ช่างใหญ่ก็พอใจแล้ว
ทรงเสย
<laughs> ทรงเสยทุยกลางเซตแบบผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ก็มีความหวานข้างหน้านิดหน่อยนะครับจะไว้กันแดดกันฝนไว้ตรงนี้ฝนมาแล้ว
ไม่มากหรือว่างกับหวีเสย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 
เอออันนั้นมันสำหรับอยู่บ้านแต่วันนี้ก็ต้องให้มันสวยๆหน่อย หวานๆหน่อย เบาหวานไม่ขึ้นหัวแน่นอนแต่ขึ้นตาใครบางคน ก็ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะสุขภาพแข็งแรง ครับถ้าจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็โทรศัพท์จองคิวมาศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้าและ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่นะร้านตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกทม ขอให้ลูกค้าอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงนะเฮงๆรวยๆวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
สาธุ
บ๊ายบาย